ห้าแข้งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองศูนย์สองหนึ่ง ถึง สองศูนย์สองสอง และ ห้า แข้งยอดแย่ประจำปี สองศูนย์สองสอง นักเตะลิเวอร์พูลนะครับผมก็ จบไปแล้วนะครับ เป็นฤดูกาลที่ดีเลยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ แล้วก็เป็นมุมมองของผมเองนะนะที่ผมเหมือนเรียกเขาว่าตัดเกรดแล้วกันนะครับ โดย มาแชร์กันกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ มีอยู่ ห้า แข้งยอดเยี่ยมนะครับ ประจำปี สองศูนย์สองหนึ่ง ถึง สองศูนย์สองสอง นะครับ คนแรกนะครับก็คือ เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ อย่างที่ให้คนนี้นะครับเป็นคนแรกเลยก็คือว่าปราการหลังนะครับ ชาวดัชลงมานะครับ สามารถที่จะ ไว้ใจได้ สามารถที่จะเซฟได้กับดักล้ำหน้าได้ และมีการเปิดบอลที่ดี เข้าแย่งบอลได้ดี ลูกโหม่งกลางอากาศได้ดีนะครับ จะเห็นว่าลิเวอร์พูลนะครับ เมื่อมีกองหลังระดับโลกคนนี้ลงมานะครับ ก็อุ่นใจว่างั้นเถอะนะฮะ ไม่ต้องผวา ใครเล่นด้วยก็สบายนะครับ ก็เลยเป็นคนแรกที่ขาดไม่ได้ แล้วก็แกก็ฟอร์มดีด้วยนะ แกก็ฟอร์มดีด้วยนะครับ นะ แกยืนมาทำให้เราเนี่ย ก็ทุกคนมีสัดส่วนหมด แต่แกทำให้เราเนี่ยนะครับ เห็นได้ง่ายๆว่าหลังของเราไม่รั่วมากนะครับ คนที่สองนะครับผมก็เป็นซาดิโอมาเน่นะครับ ที่กำลังจะย้ายทีมออกจากลิเวอร์พูลไปนะครับ ก็ซาดิโอมาเน่เนี่ยฟอร์มคงเส้นคงวาจริงๆนะครับนะ ฝากผีฝากไข้ได้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลยันจบฤดูกาลนะครับ ทุกถ้วยที่แกได้ลงเนี่ยแกใส่เต็มแม็กหมดนะครับ ไม่ดื้อ ไม่หือ ไม่อือ ไม่บ่นนะครับ ลงไปวิ่งทำหน้าที่นะครับ ใส่ยับยับเลยนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ ที่มาเน่กำลังจะย้ายทีมออกไปนะครับ โอ้โหนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาเน่ด้วยนะครับ ที่ตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาและก่อนหน้านี้นะครับ แกเต็มที่จริงๆนะฮะ คนที่สามนะผมก็เป็นในส่วนของโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ อ่ะโอเคแล้วครับ รางวัลการันตีนะครับ ดาวซันโวพรีเมียร์ลีก ยี่สิบสาม ลูกก็ต้องแกแหละครับนะ จริงๆบางโมก็เล่นดีนะครับนะ ในส่วนของฤดูกาลนี้นะครับ ถึงแม้หลายๆคนจะบอกว่ายิงไม่เข้าแย่งบอลหวงบอลนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็จบด้วยการยิงนะครับ นั่นก็คือ หน้าที่ของเขาคือทำประตูนะครับ แล้วก็เป็นดาวซันโวด้วยนะฮะ คนต่อมานะครับผมเป็นฟาบินโย ฟาบินโยคือคนที่สี่นะครับ ที่กองกลางลิเวอร์พูลขาดไม่ได้ณชั่วโมงนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าตั้งแต่ฟาบินโยมาเนี่ยปรับตัวนะครับ ตั้งนานนะครับ กว่าจะเล่นเข้ากับเพื่อนได้ กว่าจะเล่นเข้ากับระบบได้ แมวมองของเจอร์เก้นคล็อปนี่เก่งมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนนะครับ ไม่คิดว่าแกจะแบบขาดไม่ได้ขนาดนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับขาดฟาบินโญไปนี่กองกลางเห็นชัดเลยนะครับว่าหลุดรั่วนะครับอุดไม่อยู่นะครับหลายๆจังหวะในส่วนของเกมรับนะขาดไปนี่ใจแทบขาดเลยนะครับฟาบินโญแล้วก็ฟอร์มของแกนะครับเล่นดีมากๆนะครับนะเล่นดีมากๆนะครับทุกนัดที่ลงนะครับนะแกเล่นดีมากๆนะครับมีช่วงหลังมาเจ็บนิดหนึ่งเพราะกรอบนะครับแล้วก็ลงเข้าไปหลายนัดแล้วนะ คนต่อมานะครับผมยกให้เครดิตคนนี้คนที่ห้านะครับแข้งยอดเยี่ยม ชื่ออาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูของเรานั่นเองนะครับผมอาริซงนะครับช่วยเซฟจังหวะ หลายๆจังหวะหลายๆลูกสำคัญสำคัญนะครับจะเห็นว่าเมื่อมีอาริซงเบเกอร์อยู่นะครับบางจังหวะเกมพลิกเปลี่ยนเลยนะครับเกมพลิกเปลี่ยนเลยจากที่แบบเออเราอาจจะโดนตีเสมอหรือโดนยิงขึ้นนำนะครับอาริซงทำลูกยากให้เป็นลูกง่ายได้ได้หลายลูกเลยนะครับไว้ใจได้นะครับนะก็ช่วยเซฟหลายๆลูกอยู่นะครับฟอร์มคงเส้นคงวาไม่เหวอนะครับไม่หือไม่อือนะครับนะใช้ได้เลยนะครับนะนิ่งมากๆนะครับแล้วก็ เอ่อตรงนี้นะครับคิดว่าฤดูกาลหน้าแกก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะแกเป็นระดับโลกไปแล้ว <laughs> โอเคทีนี้ มาดูในส่วนของห้าแข้งยอดแย่ แน่ไอ้คำว่ายอดแย่เนี่ยคือเอาเทียบกันในทีมแล้วกันหรือ จากที่ฟอร์มการเล่นนะครับนะ ก็ขอตัดเกรดเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แหมกลัวกลัวมีดราม่าเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับนะแฟนหงเราเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับนะก็เป็นความคิดของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นว่าใครกันก็สามารถพิมพ์มาได้นะ อ่ะคนที่หนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนาบีกีเอตา นาบีกีเอตาเนี่ยนะครับมีโอกาสได้ลงนะแต่ว่าในส่วนของฝีไม้ลายมือในการโชว์ในฤดูกาลนี้ ฟอร์มหลุดนะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มีลูกฟะฟะลูกจะจะเจเจจะจะอะไรแบบนี้ลูกแบบเอออะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมันแบบระดับนี้แล้วอ่ะมันแบบระดับนี้แล้วคือแบบต้องฝากผีฝากไข้อ่ะยิ่งใส่หมายเลขแปดของเจิดด้วยนี่แฟนๆแบบโอ้โหคาดหวังไว้เยอะนะครับแกยิงแถวสองไม่ค่อยได้นะครับจับบอลพลาดง่ายๆบางจังหวะก็มีนะครับจ่ายบอลเหวอๆก็มีแต่ที่สำคัญคือลูกยิงของแกแบบบางทีแบบ บางทีบทมันจะเข้ามันก็โคตรจะสวยเลยแต่บางทีมันแบบบทที่แบบ <laughs> บทที่มันควรจะเข้าอ่ะ <laughs> นึกออกไหมมันควรจะเข้าอ่ะหรือแบบควรจะเข้าประตูให้ให้ให้เข้ากรอบแล้วให้ประตูเซฟเนี่ยมันไปไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีท่ากาวหัวน่ารักน่ารักยิ้มแล้วก็ยืนงงๆของแกอยู่นะครับก็เป็นนักเตะคนแรกที่รู้สึกว่าปีนี้ฟอร์มหลุดไปนะโอ้โห คนที่สองนะครับผมนะก็ เป็นโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับก็ไม่อยากจะให้เป็นคนที่สองแต่ว่าช่วยไม่ได้นะครับบ๊อบบี้ มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับบวกกับในส่วนของการกลับมาเล่นเนี่ยทุกๆครั้งที่แกกลับมาเล่นเนี่ย คือมันมันฝืดอะคนที่มันไม่ได้ลงมาเล่นนะครับนะคนที่ไม่ได้ลงมาเล่นเนี่ยบ่อยๆนะครับมันไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยได้เข้าที่เข้าทางกว่าจะเครื่องร้อนกว่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับก่อนหน้านี้เฟอร์มิโนคือมาตรฐานแกสูงไงแล้วก่อนหน้านี้แกทำไว้ดีมากๆนะครับฤดูกาลนี้นะครับแกมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนนะครับนะบวกด้วยอายุอานามด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่อาอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนแล้วกลับมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บหรือพักในส่วนของการที่แข่งขันกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็ก็ก็น่าจะหลุดอยู่แหละนะครับเพราะว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่หลังปีใหม่มาเนี่ยมีดีอาร์ตเข้ามาด้วยอีกคนเนี่ยยิ่งยิ่งไปใหญ่เลยนะครับเฟอร์มิโนกลับมาจะเห็นว่าสองนัดสองนัดล่าสุดนะครับที่ได้ลงมาเล่นบ้างเนี่ยก็ก็บางครั้งเนี่ยบางจังหวะนะบางจังหวะเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเออยังยังแบบไม่เข้าที่อะนะยังเซนส์บอลแกยังดีกว่ายังดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในบางจังหวะที่แบบเหมือนเหมือนความเร็วก็หายไปนะครับหรือบางจังหวะที่เปิดบอลเนี้ยก็ยังขาดหายไปอยู่นะครับนะโอเคนะครับคนที่สองนะครับ คนที่สามนะครับนะฮะแข่งยอดแย่นะครับคนที่สามให้เป็นในส่วนของออกเลตแชมเบอร์เรนนะครับออกเลตแชมเบอร์เรนเนี่ยก็คือ ปกติแล้วเนี่ยแก แกแกชอบลิเวอร์พูลอันนี้เราเข้าใจอยู่นะครับใจทั้งใจแกกรีดเลือดมาเป็นลิเวอร์พูลอยู่แต่เรื่องของฟอร์มการเล่นของแกเนี่ย แกลงมาเล่นไม่ดีจริงๆนะครับนะ ปีนี้แกลงมาสิบเจ็ดกว่านัดนะครับนะในส่วนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ช่วยทีมได้บ้างอยู่นะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะเบียดแย่งนะตัวจริงได้เลยในแผงของกองกลางนะครับตั้งแต่ย้ายมานะครับเป็นคนแรกๆเงี้ยไม่ไม่เป็นไปไม่ได้เลยและจังหวะที่แกลงมาเนี่ยนะครับ เวลาเปลี่ยนตัวมาแก้เกมเนี่ยนะครับในการเปลี่ยนตัวเข้ากลับมาแก้เกมเนี่ยหลายๆครั้งที่จะเป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อมาคาดหวังเนี่ย จังหวะของแกนะครับเคยเป็นลูกยิงที่ยิงไกลได้ที่แบบไว้ใจได้แล้วก็หวังผลได้เนี่ย ปีนี้ไม่มีนะครับปีนี้ไม่มีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้วยโอกาสที่แกได้ลงน้อยด้วยนะครับเพราะว่าสิบเอ็ดคนแรกฟิตจริงๆนะก็เลยทำให้แกนะครับนะก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับแล้วก็กระดูกยุ่งไปหน่อยนะครับนะมีข่าวว่าแกจะย้ายไปด้วยนะครับยังไงก็วิวนะบล็อกโลนนะครับผมนะยินดีตลอดเลยครับนะ happy นะออกเลตแชมเบอร์เรน คนที่สี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโชโกเมสนะครับ โจโกเมสเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยนะครับเพราะรุ่นพี่ของแกเนี่ย ยืนประการหลังค้ำไว้เล่นอย่างดีเลยนะครับไหนจะมีตัวสำรองอย่างของมาติปอย่างนี้อีกนะฮะนะดังนั้นเนี่ยในส่วนของโจโกเมสนะครับเวลาที่จะ มีโอกาสที่จะได้ ลงมาเล่นเนี่ย คือโอกาสที่แกได้เล่นเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะน้อยอยู่แล้วนะเพราะการแข่งขันในทีมสูงถ้าไม่มีใครบาดเจ็บเนี่ย แต่จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่แกมาเล่นนะครับฟอร์มแกก็ไม่ไม่ดีนะยังเหวอยังหลุดเยอะอยู่เหมือนกันนะในส่วนของความมั่นใจนะครับแผงกองหลังนะครับบวกกับ speed ที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นบ่อยๆนะครับก็ก็ทำให้ มันหลุดนะครับมันหลุดนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เรียกว่าฟอร์มยังไม่กลับมาครับจะเล่นเซนเตอร์หรือถกไปเล่นขวาแทนอาโนเนี่ยก็ยังยังทำได้ไม่ดีมากๆนะครับในส่วนของอ่า โจโกเมส ข้อสุดท้ายนะครับผมก็อันนี้เป็นนักเตะดาวรุ่งของเรานะรุ่งมาหลายปีแล้วนะครับก็ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมันมีโอกาสที่จะได้ลงยากนะครับเคอร์ติสโจน เคอร์ติสโจนเนี่ยได้ลงในส่วนของบอลถ้วยไปนะครับพวกพรีเมียร์ลีกหรือบอลถ้วยใหญ่ๆเนี่ยอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าในส่วนของบอลที่ลงไปเนี่ยในส่วนของบอลถ้วยเนี่ยมาตรฐานก็ก็ไม่ได้หวือหวาเหมือนก่อนฤดูก่อนฤดูกาลหน้านี้นะครับที่แกโชว์ครับคือบางครั้งเนี่ยหวังว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดนะเบียดโชว์ขึ้นมานะครับ เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกับเขาบ้างแต่ว่าเบียดไม่ลงหรอกครับนะในส่วนของแผงกองกลางของแกตรงนี้นะครับโหดจริงๆนะครับนะโหดจริงๆนะครับในส่วนของเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ก็ยากอยู่นะครับยากอยู่นะครับ ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเล่นเล่นได้น้อยนะครับแล้วก็จังหวะที่ได้เล่นเนี่ยก็ยังยังยังทำได้ไม่ดีพอนะครับนะก็อันนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นกันว่ายังไงบ้างครับ ห้าแข้งยอดเยี่ยมของเพื่อนๆมีใครบ้างแล้วก็ห้าแข้งยอดแย่ของเพื่อนๆมีใครบ้างครับมาแชร์มาแชร์กันนะครับในระหว่างที่เรารอลุ้นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับ